เลือกเป็น
เดี๋ยวว่าเจียว
อะ
ภาษาอีสานได้ไหมครับ
เออเรื่องอะไร
มัน
สอน
ตัวหออ๋อ
เพราะมันถูกมันเป็นตัว
โรงเรียนออกมาจะเป็นอะ
มีหนองมี
แต่ถามว่าถ้าเขาเขียนอะอย่างอี
มัน เขา ส่งเป็นเฟซมาให้ดูแต่มันอยู่ในเฟซมา
กับ อะอย่างอี
แต่วันจันทร์ไม่รู้ไม่ดู
อันใดผิด อันใดถูกบ่มีผิดไม่ถูกแล้วแต่เขาจะเลือกใช่ เพราะว่าในตำราที่เขาจะไปเปิดค้นคว้ากันวันหน้านี่จะมี หลายๆรูปแบบที่ออกมาครับ นะ ถ้ามันมีไม้กังมนที่เลขศูนย์น้อยๆนี่มันห้องไม้กังมนเนาะมัน ตามภาษาล้านนา มันมีตัวนี้มันจะออกเสียงอัง จะมีกังมนกังไหล ไม่หลายๆอย่างครับที่อยู่ในหนังสืออยู่ครับเป็นตัวสะกด วันนี้ถ้าเขาเขียนอันนี้กันจบเข้ามาน้อยเนาะ มันจบแล้วเขาจะได้ เก็บเอาคำที่น้อยๆหมู่นั่นขึ้นมาอย่างสมมุติว่า วัดพระแก้วนี่มันมีตัวอย่างก็ล่ำนะ มีอย่างที่ง่ายก็ที่คำว่าวัดพระแก้วมีอย่างไร เขาอาจจะไปดึงเอา อักขระพยัญชนะมาผสมกันน้อยๆลองพอแต่ส่วนนักมันอ่านได้แล้วมันมีตัวเทียบแล้ว ส่วนนักมันจะเห็นกันมาแล้ว ปะปะปอมอันนี้มันห้องปะปอม ปะปอม ถ้าปะเป็นตัวหนึ่งก็จะเป็น ลักษณะออกหางไข่ช้อช้างครับ แต่เป็นพยัญชนะเสริมพยัญชนะเพิ่มเติม
ตัวไหนตีใจนักเนาะป้าปอมก็ป้า
ปะป้อมจะใจนะครับในตำรา ปะป้อมจะใจนะแต่มันจะใจไปพร้อมกันสมมุติว่าเขาไปหัน ปฏิบัติเนี่ยนะอาจจะใจตัวนี้ แล้วใจตัวละตะเข้าไป แล้วใบไม้กับไปใจตัวนี้ก็งงเหมือนกันนะครับบางครั้งต้องตีความหมายไปได้ถ้าไปอ่าน
สมมติว่าอย่างบ้านโป่งแปะนี่แหละครับ
บ้านสมมุติว่าบ้านโปงแปะนะ
บ้านโป่งแปะ
ถ้าบ้านโปงแปะถ้าเป็นที่เป็นเข้าใจเขียนเป็นจะเขียนเหมือน บ้านโดย ไม่กาธรรมดาเนี่ยนะครับ มันจะเขียนว่าอย่างนี้เนาะอันที่แปลมากำนั่นนะ ถ้าโปงโปงเนาะ โปงนี่จะใจตัวนี้เลย ตัวนี้ไม่ให้มันลงเลิกครับถ้าลงมาเลิกปุ๊บเป็นก้าทันทีนะครับ อันที่ขีดไม่เอกนี่เป็นห้องไม่เยาะ แต่ จะมีแถมตัวหนึ่งขึ้นมาจ่วย บางตีบางตำราบาง หนังสือบางเล่มจะมี ไม่โกะ อยู่นี่แถมตัวหนึ่ง
ตัวตีห้อยเป็นนอนหนูครับ
นี่มันออกเสียงสระโอ
น่าใส่ไม่ถึงไม่
แต่ส่วนนักก็จะมี
น่าจะเป็นตัวหน้าฮะ
นี่ยังเหมือน ตัวตีห้อยเป็นเนาะ
นะบางคนชอบเล่นกระลันแต่ใส่ละ
ตัวตีห้อยเป็นนอนหนูนะครับบ้านโป่งนี่
ตัวนี้หางหน้าครับหาง
เออ
อันนี้เป็นหางหน้า
พร้อมมาไว้ตะ
หางอันนี้คือหางหน้า
เออ
อันนี้คือหางหน้า
ยัง อ๋อยังเจ๊ตัวเปิ้นยังเจ๊ตัวหน้านี่ครับ
ทางไว้ตะลุ่ม
เปิ้นบัดนิยมครับมุ้ยกันไปหมดนี่
เป็นสลัก
งง
อาจารย์ครับตัวนี้ผมก่อนยังเฮียนมาถึงกันแล้วครับ ไปห้อยๆในหางหน้าเนี่ย
ฮะ หางหน้ายังถึงนะครับ
ยังถึงเนี่ย
เพราะว่าเคยหา
งงงง
ถ้าได้เห็นสละครับถ้าได้เห็นสละ
งง จะได้เหรอ
เห็นสละแล้วเห็นพยัญชนะเสริมแล้วถ้าเข้าสละพร้อม
งง จะได้เหรองง
อันนี้คือเล็กๆน้อยๆที่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาจากวันนี้เพราะวันนี้เราเรียน
ผมไม่ได้ว่าต้องหวาน นอนหนูนะ
แค่ 13ตัวนะครับเนาะ
ไม่เหมือนนะ
เนี่ย
แล้วก็จะมีการบ้าน
เนี่ยสละ จะมัน
ต่อตาม
บ้าน
สละอยู่
ตารางเรียนนั่น
ตอนนี้เห็น40ตัว
ตัวนี้ถ้าติดเบอร์เฮอร์มันผันแปรไปอย่างอื่นนั่น
อยากภาษาอังกฤษ
จะต้องเป็นไม้กาละวงไม้กาละวงเขาพอจะได้เรียนเหมือนกันเนาะ ไม้กาละวง คือสระอาหลวงเลยเนาะ
สลาหลวง
สระอาหลวง แล้วเขียนอย่างอี้ที่ว่ายังไม่ได้เขียนเตี่ยมันจะได้เอามาใจเพราะเป็นนิยมกันเนาะ ก็จะเขียน อย่างสมมติว่า
บ้าน
เขียนให้มันเต็มเลยเนาะ
บ้าน
เอาฟัน อันนี้ถ้ากะให้เขียนมีหูกลางกำได้จะกลายเป็นละนะทันที
นี่เหรอบ้าน
เอาฟันคุยหนุ่ย
นี่มาห้อยวัดห้อย
เอาฟันคุยหนุ่ย
บ้านนอกหนู
จะหางนะ เอาว่า แล้วว่าห้อยกับหางยะนี่ถ้าในคีหรือในไฟผืนเมืองนี่จะมีอยู่แยกกันอยู่กับอยู่ติดกันเลย อยู่ติดกันพอกดทีเดียวมันก็จะออกมาสองตัว ถ้าตัว มันก็จะอ่านตัวทันที ถ้ามันแยกกันอยู่เขายังเขาจะกดหน่วยนะหน่วยนี่มันมีตัวนี้มา มีหางหน้าเข้ามาช่วย มันก็ จะง่ายขึ้นจะแยกที่มันได้ขึ้น มันจะมีสูงมีต่ำด้วยนะ แต่ว่านี่จะมีอยู่ต่ำขนาดก็มีอยู่ต่ำขนาดนี้ก็มี ที่ในไฟล์ในคีย์ที่พิมพ์ คอมนะครับ
กล้วยนี่มันจะมีตัวล้อเหรอครับ
คนก่อนจะมีล้อกั้มเลยครับ ถ้าล้อขึ้นมากั้มปุ๊บ
กล้วย กล้วย
ครับ
กล้วยนี่เป็นภาษากลางนะ
ถ้าล้อขึ้นมากั้มเหมือนกับ ตัวตานะครับเนาะ
กล้วย
โอ้ย
กล้วย
โอ้ย
ครับ ตัวกะเอาง่ายๆเอาขั้นต้นก่อนเนาะครับเนาะ
ผมมีลอลิงเนาะ ถ้าเป็นภาษากล้วยนะ ของกล้วย
ตัวกะเนี่ย
กอ
ถ้าสมมติเขาจะว่ากราบนี่นะมีละหงเข้ามาปุ๊บ
ไก่ว่าแหวนยอยักษ์ โอ้เลยเนาะ
แล้วก็
บางกล้วย
มี ไม้กาแล้วมีหางบะ นี่เป็นห้องหางบะเราจะอ่านกราบแต่ตัวบังคับที่ห้องเรียนนี่จะออกมาบังคับให้อ่านคาบอย่างเดียวนะครับ
กล้วย
ครับ
อ๋ออาบอ นี่นะ เราจะได้อ่านกราบเพราะเปิ่นบังคับมาว่า
ขา
จะอ่านพยัญชนะตัวที่สองถัดไป
พยัญชนะตัวแรก ตัวที่สอง
ครับ
ขาไว้
แต่คนที่เป็นเรียนมาของเป็นอัน
ขาไว้วันพระ กา
จะหู้เลยว่าตัวนี้มันอ่านกราบแต่ถ้าเขาแปลตามหนังสือไทยแต่ไม่ต้องแปลอย่างนี้ครับถ้าว่ากราบไหว้ ถ้าอ่านตามการเมืองจะเป็นคาบ
มันจะตัดคาบนะครับ
คาบไหว้
ขาไว้
ถ้าอู้ถึงเราเรียนแล้วผสมคำอะไรอย่างได้แต่เล็กแต่น้อยแล้วเอาไปฝึกได้นะครับ เขาอาจจะชอบเพลงหรือว่า หนังสือสวดมนต์อะไรอย่างวักใดวักหนึ่งแล้วก็ฝึกเขียนแล้วช่วงที่เขามีโอกาสเนี่ยเขาถาม ถ้ามีแต่กันหลายคนอยู่ใกล้กันถามยกโทรศัพท์ถามห้องอย่างห้อง ถ้าสมัยที่มีอย่างนั้นโอ้ยถามอย่างไทยเนาะถ้าเขียนแล้วคือถูกอ่ะ ผมแก้ตำราของพ่ออุ้ยนะครับพ่ออุ้ยผมนี่เพิ่นเคยช่วยหลวงพ่อที่วัดเขียนทำขายมาตลอด ตั้งสมัยที่มันเพิ่นเสาหาทำพิมพ์บ่ใครมีนะครับ แล้วก็เขียนเต้าที่เป็นหู้ครับ พ่ออุ้ยกับมันหลวงพ่อพระครูสุวรรณนี่ จะเขียนเอามาตัวผสมนี่จะบ่เหมือนกันนะ ผสมออกมาคนอย่างแต่อันเหมือนกัน เพราะว่าเขียนมาคนละที่แต่สายเดียวกันแล้วมันคนมาจากพาน แล้วพ่ออุ้ยผมนี่มาจากทาง12ปันนาเนี่ยครับ ป่อของป่อเป็นห้องป่ออุ้ยของเพื่อนนี่เนาะชื่ออุ้ยเต้ากาแม่อุ้ยตองแก้วก็ต้องมาทั้งเหนือแน่นอนนะครับ แล้วก็นามสกุลผมก็เลยกาแก้วอุ้ยเขาเอาพ่ออุ้ยกับแม่อุ้ยเป็นนามสกุล แล้วของเขานี่สาเหตุที่ว่าจะได้ว่า ต้องรู้ภาษาล้านนา เพราะตอนนั้นบ่มีโอกาสได้มาเรียนหนังสือชั้นป.5 ป.6 อย่างนี้ครับจบป.4 อยากเรียนต่อ ก็บ่ได้เรียนนะไปเข้าวัด ถ้าเข้าวัดจะบวชต้องเขียนตัวเมืองศีล10ข้อให้ได้ครับ มาสอบที่วัดศรีบุญเรือง ถ้าสอบได้ก็ได้บวชถ้าคนใดสอบบ่ได้ก็ ปีจะมีสอบ2ครั้งก็รอปีต่อไป นี่ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นขยมได้7ปีครับสอบ บ่ได้ <laughs> ได้บวชนะครับ สุนทรชัยบุญศรีเดี๋ยวนี้เสียชีวิตแล้ว เป็นขยมได้เมื่อที่สุด7ปี ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เพราะเพิ่นจะออกโรงเรียนประถม6ปุ๊บไปจองตั๋วแล้วครับยื่นใบสมัครกรอกไว้เนาะ แหมวันที่นั่นบวชเนี่ยมาถึงนะโมตัสสะยังว่ายังไม่จบแต่บวชได้ครับ